สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ก็ได้นำความเชื่อคำทำนาย เกี่ยวกับความยาวของนิ้ว ปลายนิ้วก้อย บอกจุดแข็งและจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าลักษณะนิ้วมือของคนเรานั้นมีความแตกต่างกันออกไป และแต่ละแบบที่เกิดขึ้นนั้นก็สามารถสะท้อนตัวตน บุคลิกลักษณะ จุดแข็งและจุดอ่อน นิสัยของแต่ละคนได้ค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่า นิ้วมือของเรานั้นบอกอะไรในตัวเราบ้าง จริงไม่จริง พิสูจน์กันเลยค่ะ วิธีดูนะคะ ให้คุณผู้ชมกางมือซ้ายของตนเองออกมา แล้วหันฝ่ามือเข้าหาตนเอง ใช้ระดับเส้นข้อเหนือสุดของนิ้วนางเป็นตัววัดระดับความยาวของนิ้วก้อย ซึ่งจะมีอยู่ 3 ลักษณะ หลังจากนั้นให้เปรียบเทียบดูว่านิ้วของคุณอยู่กลุ่มไหน เมื่อพร้อมแล้ว 1 2 3 ไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ เริ่มจากแบบที่ 1 ปลายนิ้วก้อยต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วนาง หากความยาวของปลายนิ้วก้อยของคุณต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วนาง ทำนายได้ว่าคุณเป็นนักสู้ นักคิด นักวิเคราะห์ นักวางแผนที่ดี มักจะทำงานหนัก แต่เป็นคนที่เอื้อเฟื้อมีน้ำใจต่อผู้อื่น ไม่ชอบคิดเล็กคิดน้อย อีกทั้งเป็นคนที่มีความลับมากมายซ่อนอยู่ และไม่ค่อยชอบพูดเท่าไรนัก แถมบางทีก็ไม่ชอบแสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกกับใคร แม้จะสนิทกันแค่ไหนก็ตาม แต่มักจะชอบสื่ออารมณ์และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ผ่านทางสีหน้า ท่าทาง และแววตาเสมอ คนแบบที่หนึ่งส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณคน หากมีใครเคยช่วยเหลือ คุณก็จะพยายามตอบแทนบุญคุณ เมื่อมีโอกาสทดแทนกลับไปเสมอค่ะ อีกทั้งเป็นคนกล้าเผชิญหน้ากับปัญหา เป็นคนตรง ใครดีมาดีตอบ ใครร้ายมาร้ายตอบ นอกจากนั้น คุณยังชอบคาดหวังกับคนอื่นๆ แต่บางครั้งก็ไม่เป็นดังหวัง ทำให้เสียใจอยู่บ่อยครั้ง และสามารถทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก หรือเพื่อนของคุณได้แทบทุกอย่างเลย เรียกได้ว่าคุณเป็นนักสู้จากธรรมชาติอย่างแท้จริง แบบที่2 ปลายนิ้วก้อยเสมอกันกับข้อแรกของนิ้วนาง หากความยาวของปลายนิ้วก้อยของคุณเสมอกับข้อแรกของนิ้วนาง ทำนายได้ว่า คุณเป็นคนอารมณ์ดี มีมุกตลก ร่าเริง สนุกสนาน และเป็นมิตรกับคนรอบข้างค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ถือเป็นเสน่ห์ของคุณ ทำให้หลายๆคนชอบที่จะอยู่ใกล้หรือรู้จักคุณ นอกจากนั้น คุณยังเป็นคนที่มีทักษะการเข้าสังคมยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศ และมีมารยาททางสังคม ชนิดจับตัวได้ยาก ลักษณะภายนอก ดูเป็นคนเข้มแข็งอดทน เห็นอกเห็นใจ ห่วงใยเอาใจใส่ผู้อื่นอยู่เป็นประจำ แต่ลึกๆนั้นก็มีอาการประหม่ากลัวความผิดพลาด แต่ก็พร้อมสู้กับสิ่งต่างๆอย่างกระตือรือร้น แต่เมื่อในด้านดีก็มีด้านมืดเช่นกันค่ะ คือคุณกลัวที่จะอยู่คนเดียว ลึกๆภายในจิตใจ มีความอ้างว้างแอบซ่อนอยู่ในใจเสมอ บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ จนทำให้สิ่งที่คุณแสดงออกมานั้น เหมือนการสวมหน้ากากอีกคนเอาไว้ เพราะไม่ต้องการให้ใครรับรู้นั่นเองค่ะ เพราะเหตุนี้เองค่ะ เลยจัดเป็นบุคคลที่มีความอดทนเป็นเลิศในทุกๆเรื่อง และแบบที่ 3 ปลายนิ้วก้อย สูงกว่าข้อแรกของนิ้วนาง หากความยาวของปลายนิ้วก้อยของคุณ สูงกว่าข้อแรกของนิ้วนางนั้น ทำนายได้ว่า คุณเป็นคนโรแมนติก เอาใจใส่คนที่คุณรักเป็นอย่างดี ใจดีมีเมตตา มีน้ำใจกับคนรอบข้าง ใครเห็นต่างก็รัก และเป็นมิตรกับคุณ ภายนอกนะคะ ถ้าเกิดเจอคนที่ไม่รู้จัก ก็จะชอบเงียบขรึมไม่พูดไม่จา ทำให้บางครั้งถูกมองว่าหยิ่ง แต่จริงๆน่ารักมากๆค่ะ เพราะคุณเป็นมิตรกับคนอื่น และเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากๆ เป็นคนพูดเก่ง คนแบบที่3นี้นะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง หรือ EQ ค่ะ และไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณรู้ว่าเวลาไหนควรพูดและไม่ควรพูด ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่อาจจะทำให้ก่อให้เกิดความขัดแย้ง อีกทั้งคุณรู้จักการพูดประนีประนอม รักษาบรรยากาศความปรองดอง ความสามัคคีได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ แต่เวลาที่คุณเศร้าหรือไม่มีความสุข คุณจะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ และเป็นคนที่กุมความลับ เก็บความรู้สึกเก่ง อีกทั้งมักจะชอบเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวให้เฉพาะกับคนที่สนิทจริงๆเท่านั้น จนดูเหมือนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอดทน แต่นั่นกลับทำให้คนที่อยู่รอบข้าง เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ยากมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แม่นไม่แม่น ตรงไม่ตรง อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่างบอกกันมาด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ